วันนี้ประโยคแรก อยาก เอากับผมขอ โอกาสคณะสงฆ์และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ว่า ขณะนี้เวลานี้ในปัจจุบัน โลกมันกำลังปวด ป่วนปั่น ภัยคุกคามเข้ามา สารพัดทุกด้านทุกมุม แล้วก็หลวงปู่ และเก้ากับผม วิตกวิจารณ์ เกี่ยวกับ ทางศาสนาของพวกเรานี่แหละ ก็จะได้เมื่อ อันดับจากนี้ไปก็ต่าง ท่านต่างองค์และต่างท่าน ต่างผู้ต่างคน ให้ตั้งจิตตั้งใจพร้อมกันอนุรักษ์ไว้ สำเนียกรักษา ข้อวัดปฏิบัติของพวกเราน่ะให้มันคงเส้นคงวา ที่ครูบาอาจารย์ ท่านแนะนำคำสอนพวกเรามา ให้ต่าง ท่านต่างองค์ก็ให้ขอสำเนียกย้อนย้อนกลับคืนตั้งแต่เมื่อ แรกๆที่พวกเรา ออกปฏิบัติครั้งแรกหรือออกปฏิบัติ เข้าไปคบค้าสมาคมเข้าไปศึกษาอบรมกับครูบาอาจารย์ ท่านแนะ ท่านนำท่านสอนอย่างไรบ้าง ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมา ถ้าไม่เช่นนั้นล่ะมันจะสู้เขาไม่ได้ ทางข้อวัดปฏิบัติของฆราวาสญาติโยมก็เหมือนกัน ให้พากันรักษาสังวรระวังรักษา ให้ให้ได้ อนุรักษ์ไว้ให้มันคงเส้นคงวา แล้วก็ทางครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันเนี่ยข้อวัดปฏิบัติให้มันคงเส้นคงวาไว้ อย่าให้ขาดที่ท่านเนี่ยท่านสอนเราอย่างไร แต่โดยส่วนมากทุกวันเนี่ยมันมันลบเลือนไป ผิดแผกแตกต่างไปจาก ข้อวัดปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะท่านนำท่านสอนพวกเรามา เรื่องข้อวัดภายนอกข้อวัดภายในดูภายในวัดอันนี้ บางสำนักมันไม่มีแล้วมันหมดไปแล้ว ถ้าทิ้งข้อวัดก็ว่าก็ทิ้งข้อบุญนี่แหละข้อวัดก็คือข้อบุญ พวกญาติโยมก็เหมือนกันข้อวัดกับข้อบุญ คือว่าบุญ ทานวัดพวกญาติโยมทานวัดแล้วก็ศีลวัดแล้วก็ภาวนาวัด รักษาไว้ อย่าให้มันขาด เหมือนเปรียบประมาผมไม้กับพวกเรา รับประทานอาหารแต่ละวันไม่ได้ขาด วันไหนก็ทานทุกวัน บางคนทั้งสามครั้ง วันหนึ่ง เช้าแล้วก็กลางวันก็เย็นอีก อันนี้คือเหมือนกันนี่อ่านี่ รับประทานอาหารนี่ นี่มันอาหารทางร่างกายที่นี่ข้อวัตรปฏิบัติเป็นอาหารทางจิตใจ คือบุญกุศลคือบุญกุศล เพราะนั้นให้เก็บหอมรอมริบแต่ละวันละวันอย่าให้มันขาด ทานวัตรก็ให้ทานอย่าให้มันขาด แล้วก็ศีลวัตรก็รักษาศีลห้าของพวกเราให้มันคงเส้นคงวา เมื่อเรารักษาไปรักษาไปศีลเนี่ย ศีลห้าตัวนี่ถ้ามันเป็นศีลแล้วมันไม่ต้องรักษา มันจะมีความละอายแก่ใจ มีความกลัวต่อบาปต่อกรรมแล้วไม่ค่อยจะเกิดเมตตาสงสารบุคคลอื่นสัตว์อื่นปรารถนาอยากให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นมีความสุขกายสบายใจและก็คิดจะช่วยให้บุคคลอื่นสัตว์อื่น พ้นจากทุกข์ยากลำบาก ถ้าจิตใจใครก็ตามถ้ามีจิตใจอย่างนี้เรียกว่าจิตใจมันเป็นศีลจิตใจมันเป็นธรรม และที่นี่ก็ ข้อปฏิบัติมรรคข้อหนทางที่ ปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าท่านสอน มรรคมีองค์แปดประการสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ มรรคมี องค์แปดมันใช้ได้ทาง ทาง คติคดีโลกและคดีธรรม ทั้งพวกฆราวาสก็ใช้ หนทางกันเดียวกันนี่แหละ สัมมาทิฏฐิปัญญาอันเห็นชอบ มรรคทั้งแปดที่ขัดย่นลงมาก็มีมีสามคือมีศีลและก็สมาธิและก็ปัญญา สัมมาทิฏฐิปัญญาอันเห็นชอบ พระอริยเจ้าและพระพุทธเจ้าทั้งหลายแหล่ ปัญญาอันเห็นชอบเห็นอะไรเห็นชอบ เห็นอริยสัจธรรมทั้งสี่ อริยสัจธรรมทั้งสี่อยู่ที่ไหน อยู่ในท้องฟ้าอากาศหรือว่าหรืออยู่ตรงไหน สรุปแล้ว อริยสัจธรรมทั้งสี่เนี่ย มันอยู่กับพวกเรานี่แหละมีทุกรูปทุกนามถ้ามี ก้อนสกลกายมีตนมีตัวมีจิตมีใจอยู่กับพวกเรา อริยะอริยสัจธรรมทั้งสี่อริยะก็แปลว่าว่าเสริฐ สัจจะก็แปลว่าของจริง ที่นี่พวกเราไปยกให้แต่พระอริยเจ้า จะถามว่าพระอริยเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะมีมีแต่ซื่อ พระอริยเจ้าท่านก็ตั้งต้นไปแต่แต่ว่าพระโสดาพระสิกิทาคาพระอนาคาและก็พระอรหันต์ พระพระโสดาท่านรู้อะไรท่านเห็นอะไร จิตท่าน จึงเป็นพระ ท่านก็เห็นของจริงของจริงคืออะไร ของจริงก็คือทุกข์ล่ะ ท่านเห็นขนาดไหนจิตใจของท่าน จึงเป็นพระ ยังต่ำก็ ต่ำยังต่ำก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หรือว่าหมื่นเปอร์เซ็นต์ทุกข์ เหตุที่ทุกข์เกิดก็เหมือนกันคือตัวสมุทัยเราก็ถามว่าเหตุที่ทุกข์เกิดมันอยู่ที่ไหน จริงๆแล้วเหตุที่ทุกข์เกิดคือดวงจิตดวงใจอันอันมันลุ่มหลงนี่แหละอันที่ อวิชชาตัณหาครอบงำหรืออวิชชาตัณหากิเลสมันผลักดัน ทำให้ ทุกข์เกิดขึ้น ตัวสมุทัยกับตัวจิตนี่แหละ เมื่อย้อนออกมาอีก ก้อนสกลกายของพวกเรา หมดทั้งก้อนละนี่แหละก้อนสมุทัย อวัยวะทุกส่วน อาการสามสิบสองทุกข้อทุกข้อทุกเนี่ยมีแต่ตัวสมุทัยตัวเหตุสู้เกิดทั้งนั้น ที่นี่ ขยายออกมาข้างนอกอีกตาก็เป็นตัวสมุทัย หูก็เป็นตัวสมุทัย จมูกก็เป็นตัวสมุทัย ลิ้นก็เป็นตัวสมุทัย กายก็เป็นตัวสมุทัย จิตใจก็เป็นตัวสมุทัยน่ะ เนี่ย ละพระอริยเจ้าท่านรู้สองอย่าง รู้เหตุ ให้ทุกข์เกิดเห็นเหตุให้ทุกข์เกิดแล้วก็ก็เห็นทุกข์ที่นี่เห็นทั้งทุกข์เห็นทั้งเหตุเมื่อเหตุทั้งสองอย่างนี้ส่งลงไป สงบสงบลงไป ท่านก็ให้ชื่อให้นามว่านิโรธ นิโรธนี่คือความดับทุกข์ ดับดับที่ไหนล่ะดับตรงที่มันเกิดนี่แหละ ดับตรงตรงที่มันเกิดดับตรงที่เหตุมัน เนี่ยถ้าใครใครก็ตาม ไม่จำกัดนั่นหมาย ฆราวาสญาติโยม ถ้าเห็นจริงๆเห็นจริงแล้วนี่ละพระดวงจิตดวงใจคนนี้เป็นพระไม่ใช่ร่างกายเป็นพระพระไม่ใช่ผ้าเหลืองหัวโล้น อืม กูคิ้วกวนผมห่มเหลืองจะเป็นพระอันนี้ก็พระก็ใช่อยู่แต่ว่าเป็นพระสมมุติยังยังไม่ใช่พระจริงถ้าพระจริงแท้ๆต้องเห็นต้องเห็นธรรมสองอย่างนี่สามอย่างนี่ ถ้าเห็นทั้งสามอย่างเห็นทั้งเห็นทั้งเห็นทั้งเหตุให้ทุกข์เกิดเห็นทั้งทุกข์และเห็นทั้งอันนิโรธคือความดับทุกข์นี่มีสามอย่างมันเป็นหนทางท่านให้ชื่อว่ามรรคนี่ก็จะว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคลงท้ายเป็นหนทาง ที่นี่ที่พระอรหันต์ที่นี่ท่านรู้ขนาดไหนพระอรหันต์ท่านรู้ ท่านเห็นทุกข์รู้ทุกข์เห็นทุกข์เห็นเหตุให้ทุกข์เกิดล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าถึงล้านต่อไม่ได้แล้ว จบแล้ว ที่นี่ทุกข์จริงๆมันอยู่ตรงไหน ขยับเข้าไปย้อนเข้าไปดูทุกข์จริงๆอยู่ตรงไหน มันมีตนมีตัวไหมหรือมันไม่มี สรุปแล้วตัวทุกข์ตัวเวทนา ตัวสุขตัวทุกข์นี่ไม่มีตัวมีตนมันเป็นนามธรรมไม่มีรูปไม่มีร่าง ไม่มีตัวไม่มีตน จิตใจของพวกเราก็เหมือนกัน ไม่มีตัวมีตนไม่ไม่มีรูปไม่มีร่างแต่ตายก็ไม่เป็นอีก ส่วนที่มันแตกมันดับอันนี้ถอยออกมานี่ คือ ก้อนสกลกาย ก้อนอยู่ในก้อนสกลกายของพวกเรามันมีอะไรบ้างอยู่ในนี้ มันมีธาตุทั้งสี่มีดินมีน้ำมีไฟมีลมรวมกันอยู่นี่นั่น ที่นี่ดิน ดินมันเนี่ยพวกเรามายึดเอาดินเอาน้ำเอาไฟเอาลมนี่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลน่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ถามมันก็ได้ ดินก็ไม่ใช่ตน น้ำก็ไม่ใช่ตนไฟก็ไม่ใช่ตน ลมก็ไม่ใช่ตน ไฟก็ไม่มีตัวมีตนความร้อนก็ไม่มีตัวมีตน ลมก็ไม่ตัวมีตนที่มองเห็นด้วยตาเนี่ยมีแต่น้ำกับดินสองอย่างเท่านี้ สรุปแล้วพวกเราเนี่ย มันสรุปความหลงมันหลงอะไรที่นี่มันหลงตนมันไม่เห็นตนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านมาสอนให้พวกเราเนี่ยมาปฏิบัติมาตามหาตนให้ไปรู้ให้ไปเห็น ผู้ใดเห็นตน ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้าและเห็นพระอริยเจ้า ศีลก็เหมือนกัน ศีลก็คือดวงจิตดวงใจของเราเนี่ยเป็นศีล ถ้ามันเป็นศีลแล้ว ก่อนจะเป็นศีลต้องรักษาก่อน ต้องรักษาก่อนรักษาอะไรรักษากาย ไม่ให้มีไม่ไม่ไม่ให้เกิดโทษ รักษาวาจาไม่ให้เกิดโทษ รักษาจิตใจ ไม่ให้เกิดโทษ ให้มันเป็นปกติ เมื่อมันปกติมันก็เป็นศีล กันทำมันเดียวกัน ศีล ก็คือดวงจิตดวงใจ สมาธิก็ดวงจิตดวงใจอันเดิมนี่แหละ ปัญญากับดวงจิตอันใจอันเดิมนี่แหละ ท่านเปลี่ยนฉากเปลี่ยนเปลี่ยนสมมติเปลี่ยนชื่อเฉยๆมันอยู่ที่เดียวกันอยู่จุดเดียวกันนี่แหละ เพราะฉะนั้นจะว่า จ่อเข้าไปตรงนี้แหละถ้าใครก็ตาม ถ้าปฏิบัติมา ทำจิตใจให้มัน ตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ จิตหยุดคิดหยุดนึกหยุดคิดหยุดปรุงแต่งนิ่งสงบเป็นสมาธิอันนี้ท่านว่า มันเป็นมรรค มันเป็นหนทางเข้าไปดับทุกข์ ที่นี่ถ้าจิตของเรามันสงบเข้าไปลึกเข้าไปที่ท่านให้ชื่อให้นามว่าอัปปนาสมาธิ เนี่ยถ้าจิตเข้าไปเห็นจิตนี่ท่านให้ชื่อให้นามว่านิโรธคือความดับทุกข์ ใครก็ตามถ้าถ้าเข้าไปถึงจุดนี้ได้มันก็จะมันจะดับเองของมัน มันจะรู้เองเห็นเองของใครของเราเนี่ยปัจจตัง ความคิดและความเห็นนั่นเห็นว่า ร่างกายนี่เป็นสภาวะหนึ่ง จิตใจเป็นสภาวะหนึ่งไม่ใช่อันนี้กันแล้ว ถ้าใครเนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้มันจะแยกออกไปนั่นแหละ มันก็เลย ลงมาเป็นสังโยชน์เบี้ยนต่ำของพระโสดา พระโสดาท่านละ สังโยชน์สามนี้ได้ ละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตปรมาส สักกายทิฏฐิ ไม่เห็นตนนี่เป็นกาย ไม่เห็นร่างกายเป็นตน ไม่เห็นตนมีในกาย ไม่เห็นกายมีในตนใครก็ตามถ้าเห็นลงไปอย่างนี้ล่ะ จิตมันจะแยกออกไป สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาที่นี่ ไม่สงสัย ศีลพัตตปรมาสก็ไม่รู้รูปของคำในศีลว่าอะไรเป็นศีล ศีลอยู่ที่ไหนเนี่ย ศีลการเดิมเนี่ยจิตใจอันตัวอันเดิมเนี่ยเป็นศีลนั่นไม่สงสัยแล้ว เมื่อรักษาศีลแล้วจะจะไปที่นั่นจะไปที่นี่ไปเกิดที่นั่นไปเกิดที่นี่จะไปเกิดที่ไหน ก็เพราะว่าศีลมันอยู่ที่นี่ อยู่ที่อยู่ในอยู่ในดวงจิตดวงใจเนี่ยขยับเข้ามาอยู่ในนี่นะสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปรมาสสามอย่างถ้าใครละได้ดีละจิตใจมันจะเป็นพระนั่นอยู่ที่นี่ไม่ใช่พระมันอยู่ในท้องฟ้าอากาศ และอีกอย่างหนึ่งที่นี่ก็ ที่พวกเราเนี่ย แล้วก็ทำบำเพ็ญมาตั้งต้นเป็นการทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนา ปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าถึง ซึ่งพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้านั้นเทินบุญ อนาคตใครเราจะบรรลุให้เราใครเราจะมาเห็นให้เราใครจะมาปฏิบัติให้เรา เอาปัจจุบันนี่ละ ดูดูอยู่ในปัจจุบันนี่ทุกข์ก็ให้มันทุกข์ให้รู้ขึ้นมาปล่อยให้มันทุกข์มากๆให้เจ็บมากๆให้มันปวดมาก เมื่อเปรตมากเห็นทุกข์มาก เมื่อไม่เห็นทุกข์มากมันก็จะเห็นสุขมากเหมือนกันเท่าตัวมัน ลองลองให้ให้มันทุกข์มากให้มันถึงล้านเปอร์เซ็นต์ลองดูว่ามันจะเป็นอย่างไรมันจะตายหรือมันจะไม่ตายก็ให้มันรู้กันนั่นแหละ นี่มันกลัวเฉยๆกิเลสมันผลักดันมันไม่ให้ทำมันกลัวล้มกลัวตายกลัวจะเป็นโรคนั่นโรคนี่เนี่ยนั่งไปนานก็กลัวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจะเป็นโรคนั่นโรคถึงเขาไม่นั่งมันก็เป็นอย่างเหมือนเดิม ที่มันจะเกิดโรคโรคนั่นโรคนั่นเป็นโรคนั่นโรคนี่เนี่ยอยู่ๆมันมันเป็นไม่ได้โรค มันเกี่ยวกับกรรมต่างหากกรรมมันมาจากที่ไหนกรรมมันมาจากการกรรมมันมาจากการทำกระทำเมื่อไร อดีตชาติที่เราเกิดมาเนี่ยหมื่นชาติแสนชาติอนันตชาติ อดีตที่ผ่านมาเราไปทำอะไรไว้บ้าง เราจำไม่ได้ไปเบียดเบียนสัตว์ กี่ตัวไปเบียดบุคคลกี่กี่คนไปทำอะไรไปบ้างนั่น เราอยู่ในปัจจุบันเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมมันนั้นไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปกรรมดีให้ผลเป็นสุขกรรมชั่วให้ผลเป็นทุกข์นั่น อยู่ๆถ้ามันมีกรรมเลยไม่เป็นอะไรเลยยกตัวอย่างพระพาคุละ ท่านเกิดมา อายุท่านได้ร้อยหกสิบปี อายุแปดสิบปีท่านจึงได้ออกบวชบวชแล้วท่านอยู่อยู่ในพระพุทธศาสนา แปดสิบปีเหมือนกันอ่ะแปดสิบพรรษานั่นเห็นไหมที่ท่านได้สร้างสมอบรมมาได้รับเคยได้รับ ได้รักษาศีลมาได้ปฏิบัติมาก็ทำให้ท่านอายุยืนแต่ยืนถึงขนาดไหนก็ตามที่นี่ ก้อนสกลละกายอันเนี้ยมันต้องแตกแน่นอนล่ะนะแตกแน่นอนทำไมมันจะแตกเพราะธรรมชาติเป็นของแตกเพราะมันมีอายุเพราะฉะนั้นล่ะก้อนสกลละกายนี่มันไม่ใช่เราละถามมันก็ได้ ไม่ใช่เราเพราะนั้น สรุปแล้ว พระพุทธเจ้ามาสอนพวกเราเนี่ยให้มาสร้างสติสร้างปัญญาให้มันเด่นขึ้นให้มันสูงขึ้นสร้างสติให้มันเต็มสร้างปัญญาให้มันเต็มเมื่อมันเต็มแล้วที่นี่จิตใจเต็มแล้วจะอยากเป็นอะไร จะอยากได้อะไรจะอยากมีอะไรนั่น สุขมันก็อยู่ที่นี่ถ้าจะว่าสุขนั่น มันหมดแล้วอยู่ที่นี่ จะไปส่งไปหาของดีอยู่ภายนอก ไปหาของดีอยู่ภายนอกอันนั้นกิเลสมันผลักดัน มันไม่ให้ เรา ประพฤติปฏิบัติ เท่านั้นหรอกมันมันกลัวจะหนีจากมันมันกลัวจะไม่แล้วจะมาเกิดมาแก่มาเก็บมาตายอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเกิดมา จะกี่ครั้งกี่หนก็ตามจะกี่ชาติกี่ภพก็ตามก็มาเอาสมบัติอันเดิมนี่แหละมาเอาดินเป็นตนมาเอาน้ำเป็นตนมาเอาไฟเป็นตนมาเอาลมเป็นตนนี่เนี่ยเกิดเกิดดับดับที่นี่ เห็นไหมแรกๆที่พวกเรามาเกิดไม่มีอะไรมีแต่ดวงจิตล้วน ยังไม่ตัวยังไม่มีตน แล้วก็มาเอาสมบัติจากบิดามารดาสมบัติของบิดาก็คือธาตุดินสมบัติของมารดาก็คือธาตุน้ำ นั่นแหละธาตุกับธาตุไฟธาตุลมนี่ ยังไม่มีอะไรมีแต่ดวงจิตล้วนๆแต่ว่า ภาพ ภาพ ของบุคคล ภาพของสัตว์ ภาพของ สัตว์นรกภาพของผู้ผีปีศาจภาพของเปรต ภาพของอสุรกาย ภาพของสัตว์เดรัจฉาน มันฝังอยู่ในดวงจิตดวงใจของเราเหมือนกับเสียงอยู่ในแผ่นซีดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมพวกนี้ละ มันจะผลักดัน ให้จิตใจมาเกิด นั่น ที่เมื่อเวลามาเกิดที่นี่แล้วแต่กรรมของใครของเรากรรมดีกรรมชั่วแต่ละอย่างละอย่างเกิดมาก็ไม่เหมือนกันนี่ เมื่อมาเกิดแล้วก็มามาเอาสมบัติจากบิดามารดาเพราะนั้นหลวงปู่ก็เลยมาเทียบว่าดวงจิตดวงใจเทียบเปรียบออกมาผมไม่เหมือนกับตัวอักษรตัวเดียวคือตัวกอไก่ ตัวตัวกอไก่ที่ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมกันมาเทียบกับ ธาตุธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม พอตั้งตัวกออักษรตัวไก่กอไก่ขึ้นก็กอไก่ กอไก่เอาสระมาจากกอไก่กับกออากะกออากากออีกิกออีกีกออือกือกออือกือกออูกูกออูกู นั่น พอเป็นกูเนี่ยเต็มนะ มันมันมันเป็นตนเป็นตัวเต็มร้อยแล้ว นี่ก็พอเจริญเติบโตขึ้นมา เป็นเป็นกะละเป็นกัมพูชาเป็นน้ำมันเป็นเปสีเป็นปัญจสาขาห้าแห่งขาขาขาสองแขนสองหัวหนึ่งเป็นตัวขึ้นมาเจริญขึ้นมา จึงได้ เกิดขึ้นมาคลอดออกมาเจริญเติบโตไปโดยลำดับ พอเจริญเติบโตขึ้นมาพอพอเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่เอาแล้วได้ที่นี่อยู่คนเดียวอยู่ไม่ได้แล้ว ว่าก็หาเรื่องว่า งานไม่พอทำก็เลยไปหาแต่การแต่งงานมาแต่ไม่เอางานมาเอางานมาทำเอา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 เรื่องเอาหักไปหาเหามาใส่หัวตัวเองให้ให้มันคันนั้นมันจะได้เกา สรุปเรียกอะพอเป็นพอเป็นตนเป็นตัวละกูกับมึงพากันสร้างโลกพอ มาถึงตัวตัวสระอูแล้วกูคือใครจริงกูก็คือบุรุษผู้ชายมึงก็คือผู้หญิงกูก็คือผู้หญิงมึงก็คือผู้ชายกูก็คือสัตว์ตัวผู้มึงคือสัตว์ตัวเมียกูคือสัตว์ตัวเมียมึงคือสัตว์ตัวผู้สี่ตัวนี่พากันมาสร้างโลกเมื่อสร้างโลก ผลได้รับได้อะไรมานี่ ได้ก้อนเจ็บก้อนปวดมาได้ก้อนทุกข์มานั่นเห็นไหม เพราะฉะนั้นจะมาตัวกอไก่เนี่ย ตัวกอไก่ก็เกิดนี่ โทษมันก็มาหัน คุณมันก็คุณมันก็อนันต์ ตัวกอตัวกอไก่กอไก่ก็เกิดกอกาม กามกามไปว่าไฟกามไปของร้อนกามไปว่าไฟไฟไฟ ไฟไฟอะไรนี่ไฟราคะความกำหนัดยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสไฟโทสะคือคือความโกรธไฟโมหะคือความหลงบักมืดทึบตื้อนี่ก็เป็นไฟเหมือนกันนั่นแหละเห็นไหม มีแต่ไฟกับไฟที่นี้ก็ กามเนี่ยจะถามว่ากามอยู่ที่ไหน นั่งนี่ใช่ทั้งนั้นแหละนั่งเขาเมาที่มิ่งอยู่นี่นี่นี่ก้อนกามนี่ก้อนกาม ก้อนกามก็ว่าก้อนกิเลสก็ว่าก้อนทุกข์ก็ว่า ก็เรียกนะนี่นี่ก้อนกาม ตั้งก้อนไฟทั้งทั้งที่มันเผาอยู่ กิเลสอวิชชาตัณหามันก็ปิดบังไว้มันปิดไว้หาวิธีหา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 วิธีการปกปิดไม่ให้รู้ไม่เห็นเมื่อมันไม่เห็นทุกข์มันก็เลยไม่ไม่ไม่อยากหนีจากทุกข์มันก็เลยปรารถนาเลย ยังปรารถนาล่ำไปอีกผุน พอชาติหน้าท่านไหนขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยให้ร่ำให้รวยให้สวยให้งามเบ้ยมันจะรวยไปถึงไหน งามสวยไปถึงไหนมันสวยอยู่ตรงไหนของมัน ดูนี่ที่พระพุทธเจ้าธรรมสอนนี่ทำอะไรที่พวกเราว่าปว่าข้าพเจ้าถึงถึงคือพระนิพพานคำคำที่ว่าพระนิพพานก็คือนิพพิทาความเบื่อนี่แหละนั่นปรารถนาให้มันเบื่อเฉยๆไม่ดูมันก็ไม่ก็ไม่เบื่อเบื่ออะไรที่นี่เบื่อรูปร่างตนเองนี่เลยรูปร่างกายของผู้อื่นเบื่อรูปเบื่อเสียงเบื่อกลิ่นเบื่อรสเบื่อเครื่องสัมผัสเบื่อรูปเบื่อเวทนาเบื่อสัญญาเบื่อสังขารเบื่อวิญญาณนั่น อนัตตลักขณสูตรแต่มันเบื่อหน่ายมันก็คลายความกำหนัดยินดีเมื่อมันคลายความกำหนัดยินดีกินมันก็พ้นก็พ้นไปจากที่เดิมนี่แหละ พ้นไปจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสพ้นไปจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ พ้นไปจากของสกปรกโสโครกนี่มันสกปรกไหมนั่นนี่นะยะถาปฏิยังวัตมานังธาตุวัตเมเมตังยะนิดังจีวรังตดุปปุญญโกจะพุกโลธาตุมัตโกนิจโตนิจโบศูนย์โยเนี่ย ยะถาปฏิยังปวัตมานังธาตุวัตเมเมตังสิ่งเหล่านี้นี่เป็นสังวาธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่ในนิดยาดีดังจีวรังตดุปปุญญโกจะพุกโลสิ่งเหล่านี้คือจีวรและบุคคลผู้ใช้สอยจีวรนั้นธาตุมัตโกเป็นสังวาธาตุตามธรรมชาตินิจโตไม่ใช่สัตว์นิจโวไม่ใช่ชีวิตสุญโยเป็นของว่างเปล่านั่น นั่นผ้ากับผ้ากับไม่สัตว์ไม่ใช่บุคคลอาหารการบริโภคไม่ใช่สัตว์ใช่บุคคลที่อยู่ที่อาศัยก็ไม่ใช่สัตว์ใช่บุคคลยาบำบัดโรคก็ไม่ใช่สัตว์ใช่บุคคลนั่นเป็นเป็นเป็นปัจจัย ที่ร่างกายมันอาศัยอยู่สัตติคือความสืบต่อเนี่ยข้าวเมล็ดเดียวเนี่ยเคี่ยวกลืนเข้าไป ยา มีข้าวเมล็ดเดียวมีทั้งมีมีทั้งสี่ธาตุมีทั้งดินทั้งน้ำทั้งไฟทั้งลม ดินปยาดินน้ำปยาน้ำไฟปยาไฟลมปยาลมนั่นสันตติคือความสืบต่อเนี่ย สุดท้ายมันก็จะแตกเหมือนเดิมนั่นเพราะฉะนั้นการมันเปลี่ยนมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่จีรังยั่งยืนนี่คือเกิดดับของมันนี่ละ พระพุทธพระพุทธเจ้าท่านว่ามันไม่เที่ยงมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงสิ่งใดไม่เที่ยงมันมันเป็นอนิจจังมันเป็นทุกขังแล้วก็เป็นอนัตตาสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นมันเป็นทุกข์สิ่งใดมันเป็นทุกข์ฟังสี่วันสิ่งใดเป็นเที่ยงสิ่งนั้นมันเป็นทุกข์สิ่งใดมันเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่ตนแล้วทุกข์มันไม่ใช่แล้ว สรุปแล้วตนของตนจริงๆเนี่ย มันมีแต่ถูกล้วนๆนะเนี่ย แต่กิเลสมันไม่ให้เข้าไป กิเลสมันก็ไม่ให้เอากิเลสมันก็ไม่ให้ยินดีพอใจ นั่นมันก็ไม่อยากให้หนีอีกด้วยมันก็หาหาหาสิ่งที่มามาร้อยรัดมาผูกไว้อะไรนะผูก รูปก็ผูกที่นี่ รูปก็ผูกเวทนาก็ผูกสัญญาก็ผูกสังขารก็ผูกวิญญาณก็ผูก นั่น ใครล่ะเป็นคนผูกตัวเองเป็นคนผูกจะให้ใครแก้ที่นี่เราเองใครใครใครเป็นคนผูกกับคนเราก็เป็นคนแก้ เราเราผูกเราแล้วเราแก้เรานั่นน่ะ กูแก้กูกูสากูนั่น จะถามว่าพวกเราเป็นฆราวาสญาติโยม จะรู้ได้เห็นได้ไหมทำคำของพระพุทธเจ้าไม่ต้องสงสัยแต่ขอให้ทำให้มากๆเท่านั้นคำที่ว่ามากในที่นี้หมายถึงให้มีสติและได้รู้ แล้วก็อ้างโน่นอ้างนี่อ้างบ้างจะทำการทำงานหาหาเวลาเวลาไหนมาปฏิบัติหาเวลาไหนมาระลึกถึงพุทโธพุทโธหาเวลาไหน มาระลึกลมหายใจ แล้วเวลาหายใจมันมันหาเวลาไหม ทำงานนี่มัน แต่ขนาดนอนหลับไม่ไม่ยังหายได้หายหายใจอันนี้ก็เหมือนกันถ้าตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติจริงๆจังมันทำได้สัมปชัญญะมันจะรู้ตัวอยู่ เหมือนเหมือนกับเปรียบประมาณประมาณเหมือนกับเขาด่าหนักๆแต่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 พอถอยยังไม่มีผลพอระลึกขึ้นมาได้นั่นเห็นไหมล่ะมันเป็น คิดจะไปแก้แค้นมันจะไปไปแก้ตัวจะไปฆ่ามันจะอะไรนึกอยู่ตลอดเวลาหนักเข้าก็จะกินไม่ได้นอนหลับนี่เป็น ลักษณะอย่างนี้เรียกว่ามันเป็นสมาธิอยู่แต่ว่าเป็นมิจฉาสมาธิไม่ใส่หัวทางก็ไปพ้นทุกข์นี่มันมันอ้างเฉยๆที่ว่าทำมาได้นึกมาได้มาทำได้ทั้งนั้นละถ้า เพราะท่านท่านจะให้ตั้งศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสให้มากๆให้ให้มีความเพียรความเพียรสี่อย่าง เพียร เพียรรักษา บาป ไม่ให้เกิดขึ้น แล้วก็เพียรพยายาม ละบาปที่เกิดขึ้นแล้วโทษที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เพียรพยายาม ให้กุศลเกิดขึ้น แล้วก็เพียรพยายามรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ให้เสื่อมไปตกไปนั่น ทำไปทำไปสะสมเข้าสะสมเข้าเมื่อมันมาเข้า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 จิตเมื่อมันมีคำลังหนักมันจะขับกันเอง มันจะมันมันจะมันจะขับความขี้เกียจขี้ข้านหนักเหนื่อยเมื่อยล้าง่วงเหงาหานอนออกมันจะมีศรัทธาความเชื่อ มันมันยากแต่แรกๆนี่แหละต้องใส่ใส่บังคับ ประโยคแรกนั่นแหละให้ทำความเข้าใจของพวกเราให้พักกัน ทำรักษาเอาของใครของเราข้อวัดปฏิบัติที่นี่ก็ข้อวัดปฏิบัติ ของครูบาอาจารย์คงจะเข้าใจทุกรูปทุกนามเพราะเคยศึกษาปฏิบัติมาทุกรูปทุกนามเพราะฉะนั้นล่ะให้ย้อนแล้วก็ผู้ใหญ่เป็นผู้เป็นผู้นำเป็นครูบาอาจารย์ก็เตือนลูกศิษย์ลูกหา อย่างนี้ดูแรงอย่างนี้แหละถ้ามีหลายรูปก็ ให้ สั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาเข้าวิเวกเข้าป่าเข้าเข้าลก ย้อนย้อนสอนไปหาอุปสาที่ท่านสอนอนุศาสตร์แปดอย่างอนุศาสตร์แปดอย่างนิสัยสีอาการณียกิจสีปัจจัยเครื่องอาศัยของบรรพชิตเรียกนิสัยมีสี่อย่างเที่ยวบิณฑบาตหนึ่งนุ่งห่มผ้าบางสกุลหนึ่งอยู่โคนต้นไม้หนึ่งสันใจดองหนึ่งน้ำมุดเน่าหนึ่งนั่นแหละ อยู่โคนต้นไม้จะไปอยู่ไหม มิจะอยู่ปราสาทสองสั้นสามสั้นเหมือนกัน มันถูกว่า อุปสาสอนสอนว่ายังไง อยู่โคนต้นไม้สัญญาดองในน้ำมูลเน่าเนี่ยไปวิเวกไปภาวนาไปอยู่ป่าอยู่เขาไปอยู่ที่มันที่อ่า อ่าอ่าแจงแจงกลัวคำขามมันมันเป็นมันเป็นเป็นตบะเผากิเลสไปในตัวถ้าออกไปอยู่ในป่าในเขาอย่างนี้นี่เขาใหญ่เนี่ยเขาเข้าไปลึกๆตรงเสือก็มีช้างก็มีวัวกระทิงก็มี งูก็มีอะไรก็มีเนี่ย